ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเราสามารถเขียนผลลัพธ์เป็นแล้วนะผลลัพธ์ทั้งหมดวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ วิธีการคำนวณหาความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจคืออะไรนะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ probability นะคะ เราจะเขียนสั้นๆด้วยสัญลักษณ์ตัว P แล้วกันนะคะ เขียนด้วยตัว P อ่ะ สูตรของเขานะคะ ความน่าจะเป็นก็คือจำนวนนะคะจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วยนะคะจำนวนของผลลัพธ์ทั้งหมดค่ะคำว่าจำนวนนะคะคำว่าจำนวนนะคะ การนับจำนวนครูเขียนสัญลักษณ์เป็น n นะคะ เหตุการณ์จำได้ไหมเอ่ย เหตุการณ์คืออะไรคะ เหตุการณ์ภาษาอังกฤษของเราคือ event นะคะ event คือเหตุการณ์ให้ดูก่อน นี่ เหตุการณ์คือ event นะคะ ย่อด้วยตัว e อ่า นี่ เหตุการณ์ที่จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ หารด้วยจำนวนอ่าจำนวนของผลลัพธ์ทั้งหมด ผลลัพธ์ทั้งหมดภาษาอังกฤษเรียกว่า sample space นะคะ ปริภูมิตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเขียนสั้นๆด้วยตัว S นะคะ นี่ เพราะฉะนั้น P นะคะคำนวณได้จากนะคะจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด ที่สำคัญเราต้องรู้ผลลัพธ์ทั้งหมดก่อนเนาะถึงจะหาความน่าจะเป็นได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนี้มีอยู่ว่าอ่ะอย่างตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ให้หาความน่าจะเป็นที่จะขึ้นแต้มหนึ่งแล้วก็หาความน่าจะเป็นที่จะขึ้นแต้มคู่นะคะอ่ะมีสองอันถามมาสองอันนะคะ มาหาทีละอย่างก่อน อันดับแรกเลยค่ะ ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้งนะคะ เขียนผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ ผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ sample space นะคะ เขียนด้วย ประกอบด้วย มันก็ขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ เขียนจำนวนผลลัพธ์นะคะจำนวนของผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ ก็คือ คือนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกตัวจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดมีอยู่หกตัวค่ะ คราวนี้มาดูเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ความน่าจะเป็นนะคะของเหตุการณ์ที่หนึ่ง เหตุการณ์ที่หนึ่งคืออะไร ที่จะขึ้นแต้มหนึ่ง อันนี้ E ย่อมาจาก event นะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งคือขึ้นแต้มหนึ่งนะครูให้ e หนึ่งแทนด้วยจะขึ้นแต้มหนึ่งจะขึ้นแต้มหนึ่งมีเท่าไหร่คะ ดูดูดูในนี้ อ๋อ มีอยู่หนึ่งตัวเท่านั้นจะขึ้นแต้มหนึ่งเพราะฉะนั้นนับดูค่ะจำนวนของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะมีอยู่หนึ่งเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นค่ะ ความน่าจะเป็นนะคะ เขียนสั้นๆว่า p นะคะ ก็คือ n e หนึ่งส่วนด้วย n s นะคะ e หนึ่งมีเท่าไหร่คือหนึ่งผลลัพธ์ทั้งหมดมีเท่าไหร่คือหกนะคะ ก็จะได้ความน่าจะเป็นเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเอง นี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูเหตุการณ์ที่สองนะคะเหตุการณ์ที่สองเขาบอกว่า ความน่าจะเป็นที่จะขึ้นแต้มคู่อ่าความน่าจะเป็นที่จะขึ้นแต้มคู่ เราก็ให้ e สองนะคะ แทนแต้มคู่ แต้มคู่มีอะไรบ้างคะ มีสอง สี่ แล้วก็หกค่ะ นับจำนวนค่ะลูก นับจำนวน n e สองก็มีอยู่ทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามตัว เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มคู่นะคะนี่ความน่าจะเป็นที่จะได้แต้มคู่ ส่วนด้วยผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ แต้มคู่มีทั้งหมดสามผลลัพธ์ทั้งหมดคือหกนะคะทำไมครูทำเท่ากับต่อ เพราะว่าเราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะลูก เอาสามหารข้างบนนะคะ ได้หนึ่งส่วนสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหกนะคะหนึ่งส่วนสองหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมคะ สังเกตว่าความน่าจะเป็นของเรานะคะ จะไม่เกินหนึ่งนะ จะอยู่ระหว่าง นี่ความน่าจะเป็นของเราจะมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ โอเค ตอบและสองข้อนี้นะคะ เขียนตอบอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นี่ นี่จบแล้ว นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ง่ายๆนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ มา คราวนี้มาดูนะคะ ตัวอย่างที่สองนะคะ มีกล่องทึบอยู่นะคะ เจาะรูไว้สำหรับเอามือนะคะ สามารถที่จะล้วงไปหยิบได้นะคะ มีเป็นลูกอมก็ได้นะคะ เป็นขนมช็อกโกแลตก็ได้นะคะ ชนิด A B C D E อ่า A B C D E หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดห้า ห้าชนิด มีลูกอมอยู่นะคะ หรือขนมอยู่ห้าชนิดอยู่ข้างในนี่แหละ ห่อเหมือนกันเลย ทำทุกอย่างเหมือนกันเลย ต่างกันแค่เขียนไว้ว่านะคะว่ามี A B C D E อยู่ อ่ะ ต้องฟังดีๆว่าเขาให้หยิบแบบไหน ถ้าบอกว่าหยิบ หยิบพร้อมกัน สองชิ้น แล้วหานะคะ ความน่าจะเป็นที่จะได้ขนม A คู่กับ B อ่า สองชิ้นให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้ขนม A คู่กับ B นักเรียนคิดว่ามีความน่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนเอ่ย อ่ะ วิธีการนะคะ อันดับแรกเลยยังตอบไม่ได้ ต้องเขียนก่อน เหตุการณ์ให้มาแล้ว เหลืออะไรคะ เหลือผลลัพธ์ทั้งหมดค่ะ ต้องรู้ผลลัพธ์ทั้งหมดก่อน ผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ sample space นะคะ ผลลัพธ์ทั้งหมดมีอะไรบ้าง หยิบขึ้นมาพร้อมกัน จำได้ไหมคะ ถ้าหยิบขึ้นมาพร้อมกัน เอ บี กับ บี เอ ถือว่าเป็นอันเดียวกัน ใช่ไหมคะ อ่ะ หยิบมาพร้อมกันดูนะ ดูวิธีการ อ่ะ คู่ที่หนึ่ง ได้ เอ บี อ่า คู่ที่หนึ่งได้ เอ บี เอ บี กับ บี เอ อันเดียวกันนะ เขียน อ่ะ เอ บี คู่ที่สองได้อะไรเอ่ย คู่ที่สองอาจจะเป็น เอ ซี ก็ได้ อ่า เอ ซี กับ ซี เอ อันเดียวกันนะคะ หยิบมาพร้อมกัน หรืออาจจะหยิบได้ เอ ดี ได้ไหม เออ เอ ดี ก็ได้ เอ ดี กับ ดี เอ หรืออะไรคะ หรืออาจจะเป็น เอ อี ก็ได้ อ่า เอ อี หรือ อี เอ ก็ได้ อันเดียวกัน นี่ หมดหรือยัง ยัง แล้วถ้าเกิดไม่ใช่ เอ บี เอ ซี เอ ดี เอ อี เป็นอะไรได้ เป็น B ได้ไหมอ่ะ เป็น B บี เอ มีแล้วนะ บี ซี ล่ะ อ่า บี ซี ก็ได้ค่ะ บี ซี แล้ว B อะไรได้อีก บี อี ได้ไหม บี อี ก็ได้ค่ะ บี อี บี อี อี บี อันเดียวกัน บี ดี ได้ไหม บี ดี ก็ได้ค่ะ อ่า บี ดี ก็ได้ หมดหรือยังคะ อ่า มีครบแล้วเนาะ มีครบทุกอันแล้ว อะไรอีก อ่า B ครบแล้ว ต่อไปมาดู C สิ C A มีแล้ว C B มีแล้ว โอ้ C E ยังไม่มีเลย อ่า C E ค่ะ C E E C มีแล้ว C อะไรอีก C D มีหรือยัง C D ยังไม่มีเลย ไปค่ะ C D ค่ะ <laughs> ก็จะได้ C D ด้วย หมดยังคะ C D C ได้แล้วนะ C A ก็มีแล้ว C B ก็มีแล้ว C E ก็มีแล้ว C D ก็มีแล้วนะเห็นไหมคะ ดูจากเส้นนะ ยังไม่หมด เหลืออะไรอีก เหลือ E มาดูที่ E ค่ะ E ได้กี่อันแล้วเนี่ย E ได้ C แล้ว E ได้ B แล้ว E ได้ A แล้ว E D มียังค่ะ ยังไม่มีค่ะ จัดไปค่ะ ก็จะได้คู่สุดท้ายค่ะ เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ E D หรือ D E หมดแล้ว สังเกตแต่ละตัวนะคะ เนี่ย ไปครบกันแล้วนะ A ไปสี่ตัวแล้วนะ B ก็ไปสี่ตัวละ C ก็ไปสี่ E ก็ไปแล้วสี่ตัว D ก็ไปครบแล้วค่ะ สี่สายละนะ เขียนครบแล้ว อันนี้คือหยิบขึ้นมาพร้อมกัน จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอดีค่ะ สิบ ค่ะ แล้วเขาบอกว่าให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้ขนม เอ บี ไปดูค่ะ เอ บี มีกี่อัน มีอันเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า เอ็น อี ที่เราสนใจนะคะ เอ็น อี ที่เราสนใจนะคะ มีแค่ เอ บี ตัวเดียว นี่เราก็จะได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เขาให้หาความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นของเราก็จะได้เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ P ความน่าจะเป็นนะ เอ็น อี คือหนึ่งนะคะ เอ็น เอส คือสิบนะคะ หนึ่งส่วนสิบ หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเอง ได้แล้ว นี่ นี่ถ้าหยิบขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ต่อไปปึ๊บ อ่ะ มานิดนึง อ่ะ แต่ครบละ ต่อไปค่ะ ถ้าสนใจว่าไม่ได้หยิบขึ้นมาพร้อมกันล่ะ หยิบไงอ่ะ อ๋อ ให้หยิบทีละอัน แล้วก็ไม่ใส่คืน อ่า เหตุการณ์เช่นนี้นะคะ อ่า อันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สองนะคะ ถ้าหยิบแล้วไม่ใส่คืน ก็คือหยิบให้นะคะ หยิบไปสองชิ้น อ่ะ หยิบไป ชิ้นที่หนึ่งอาจจะเป็น A ชิ้นต่อไปให้อะไรดีนะ ก็จะเหลือ อ่ะ สมมุตินะคะ หยิบแล้วไม่ใส่คืนนะคะ A โดนหยิบไปแล้ว อ่ะ A โดนหยิบไปฟึบนะคะ มันก็จะเหลือ B C D E ใช่ไหมคะ อ่า มัน มันก็จะเหลือน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อันเนี้ยที่เป็นวุ่นวุ่นวายวายอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าแผนภาพอะไรคะ แผนภาพเชิงรูปภาพเนาะ ขีดเส้นโยง ขีดเส้นโยงอาจจะทำเป็นคู่วงวงวงไว้เหมือนที่เขาทำให้ดู อย่างเช่น อันนี้ก็ได้ค่ะ นี่แบบนี้ นี่ แบบนี้นะคะ เรียกว่าแผนภาพเชิงรูปภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้ากรณีหยิบแล้วไม่ใส่คืนนะคะ อยากจะทำอีกแบบนึงนะคะ ก็คือการหยิบแบบไหนคะ อ่า ทำเป็นแผนภาพต้นไม้นะคะ แผนภาพต้นไม้แล้วก็จะได้ว่า อ่ะ หยิบครั้งที่หนึ่งก่อน หยิบครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่หนึ่งอาจจะเป็น A หรือ B C D E เห็นไหมคะ ถ้าครั้งที่หนึ่งเป็น A ครั้งที่สองเป็นอะไรได้นะคะ มันก็จะเหลืออยู่สี่ลูกค่ะ เหลืออะไรคะ B C D แล้วก็ E ใช่ไหมคะ หรือถ้าครั้งที่หนึ่งเป็น B นะคะ ครั้งที่สองก็จะเหลืออะไรคะ A C D แล้วก็ E แบบนี้ เห็นไหมคะ อ่ะ เช่นกัน ถ้าครั้งที่หนึ่งเป็น C มันก็จะเหลืออีกกี่ลูกคะ เหลืออีกสี่ลูก ครั้งที่หนึ่งเป็น D ก็เหลืออีกสี่ลูก ครั้งที่หนึ่งเป็น E ก็จะเหลืออีกสี่ลูก แบบนี้นะคะ อ่ะ ครูเขียน ตืดๆนะคะ อ่ะ ทำแบบนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ทั้งหมด สี่ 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 ห้า ยี่สิบ นะคะ เอ็น เอส จะเท่ากับนะคะ ยี่สิบ ผลลัพธ์นะคะ <laughs> แล้วให้หาความน่าจะเป็นที่จะได้ขนม เอ บี ขนม เอ บี กับขนม บี เอ เป็นอันเดียวกันไหมเอ่ย เป็นอันเดียวกันไหมคะ ไม่นะ เอ บี กับ บี เอ คนละลำดับนะคะ เพราะฉะนั้น เอ็น อี ของเราก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ ความน่าจะเป็นก็คือ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ หนึ่งเหมือนเดิมแต่ผลลัพธ์มีทั้งหมด ยี่สิบ เลยนะคะ หนึ่งส่วนยี่สิบ เลยนะคะ ถ้าหยิบแล้วไม่ใส่คืน คราวนี้ถามว่าแล้วถ้าหยิบแล้วใส่คืนล่ะ โอ้โห หยิบแล้วใส่คืนค่ะ เยอะแยะมากมาย ถามว่าได้ A แล้วก็ได้ A อีกไหม ได้อีกนะคะ ผลลัพธ์ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่เอ่ย หาหยิบแล้วใส่คืน อ่ะ เขียนตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ชึบ กรณีสุดท้ายค่ะ หยิบแล้วใส่คืนค่ะ ถ้าอันที่หนึ่งเป็น A สอง สาม สี่ ถามว่าจะหยิบ A ได้อีกไหม ได้ค่ะ ได้ B ได้ C ได้ D ได้ E เห็นไหมคะ ถ้าหยิบแล้วใส่คืน ไม่เหลือสี่นะ มันก็จะเป็นครั้งที่สองอาจจะได้ตัวเดิมก็ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าลูกแรกเป็น A นะคะ ลูกต่อไปก็เป็น A B C D E ได้อีกห้าแบบนะคิดดูว่ามันมีกี่ลูกคะ คราวนี้ <laughs> มีห้าลูกใช่ไหมคะ A ก็แตกไปห้า B C D E ก็แตกอีกห้าค่ะ อืม นะ ก็เลย A B C D E ค่ะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่า แผนภาพต้นไม้นะคะ เอ็น อี ก็ยังเหลือเท่าเดิมคือนี่ค่ะ A B เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เอ็น อี ก็คือหนึ่งเหมือนเดิม แต่ เอ็น เอส นะคะ จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ sample space เป็นเท่าไหร่คะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ อืม เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นในข้อนี้ เปิด ความน่าจะเป็นจะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้านะคะ ต่างกันนะคะ ต่างกันนะคะ เออ เพราะฉะนั้น เวลาอ่านโจทย์ดูให้ดีว่าหยิบแบบไหน หยิบพร้อมกัน หยิบแล้วไม่ใส่คืน หรือหยิบแล้วใส่คืนนะคะ อ่าจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดเปลี่ยนไปนะคะ โอเค นะ แบบฝึกหัดนะคะ สี่จุดสอง ขอไข่ข้อที่สามหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ ข้อที่สามนะ ครู ให้หาแค่ สี่เหตุการณ์นี้นะคะ หาความน่าจะเป็นของสี่เหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ แต้มรวมกันเป็นเจ็ด เหตุการณ์ที่สอง แต้มต่างกันสอง เหตุการณ์ที่สาม แต้มรวมกันไม่เกินเก้า และเหตุการณ์ที่สี่คือแต้มเดียวกันนะคะ แต้มรวมกันเป็นเจ็ดนะคะ ก่อนที่จะเขียน E นะคะ ให้นักเรียนเขียนผลลัพธ์ทั้งหมดก่อนนะคะ ผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ อาจจะใช้ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตารางเนาะ อ่ะ อันนี้ครั้งที่ หนึ่ง อันนี้ครั้งที่สองนี่ นี่ครั้งหนึ่ง ครั้งที่สอง นี้ก็ได้ หรือครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็ได้นะคะ ขึ้นแต้ม ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกเนาะ แต้มหกนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดี๋ยวจะให้นักเรียนไปทำเองนะคะ แสดงด้วยตาราง นะคะ แล้วเขียนผลลัพธ์ทั้งหมด จริงๆผลลัพธ์มีให้แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี่ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ นี่ หนึ่ง หนึ่งจนถึงหก หก จากนั้นเขาถามหาอะไรนะคะ ถามหาอันที่หนึ่งใช่ไหมคะ ถามหา แต้มรวมกันเป็นเจ็ด มาดูแต้มรวมกันเป็นเจ็ดมีอะไรบ้าง แถวไหนเอ่ยรวมกันเป็นเจ็ด ดูออกไหมคะ แถวแรกเลยค่ะ หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง ห้า ขยับมา สาม สี่ สี่ สาม ห้า สอง แล้วก็หก หนึ่ง ดูออกไหมเอ่ย แถวนี้แถวนี้ นี่ค่ะ นี่ นี่แต้มรวมกันเป็นเจ็ดนะคะ นะ นี่รวมกันเป็นเจ็ด นี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ดคู่นี้ก็เจ็ดคู่นี้ก็เจ็ดเห็นไหมคะ นับได้เท่าไหร่คะ <laughs> อ่ะไปดูเองนะคะแต้มรวมกันเป็นเจ็ด นับได้ มดครูนับแล้ว ทั้งหมดหกนะคะได้แล้วค่ะ ว่า n e หนึ่งคือหกนะคะจากผลลัพธ์ทั้งหมดเท่าไหร่คะ ผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะเขียนแล้วเรียบร้อยหนึ่ง หนึ่งจนถึงหก หกนะคะ เอ็น เอส ของข้อนี้นะคะ คือสามสิบหก อ่า เอ็น เอส คือสามสิบหกเพราะฉะนั้นนะคะ P ถ้ากลัวครูงงว่าเอ๊ะมันคือ P ไหนสามารถวงเล็บได้นะคะว่า P ของ อี หนึ่ง หาได้จาก N อี หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะะ ความน่าจะเป็นของ การขึ้นแต้มรวมกันเป็นเจ็ดนะคะ มีทั้งหมดนะคะ หกเหตุการณ์จากทั้งหมดสามสิบหกเหตุการณ์ก็คือเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเอง นะคะ ก่อนที่จะเขียน เอ็น อี หนึ่ง ครูอยากได้ เขียนเหตุการณ์ให้หน่อยอ่าเหตุการณ์ที่หนึ่ง ไอ้ที่รวมกันแล้วได้เจ็ดมีอะไรนะคะตะกี้อาตาดีๆ ไล่ไปหนึ่งหก สองห้า สามสี่ สี่สาม อะไรอีกคะ ห้า สองแล้วก็ หกหนึ่งอ่าเสร็จละนี่ได้แล้วค่ะ ว่า อี หนึ่ง มีทั้งหมดนะคะ หกเหตุการณ์นะคะ จากผลลัพธ์ทั้งหมด สามสิบหก เพราะฉะนั้น พี อี หนึ่ง ก็คือนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก เหตุการณ์ส่วนด้วย สามสิบหก เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ข้อนี้นะคะ ตอบแล้วข้อที่หนึ่งนะคะ หาความน่าจะเป็นของ อี หนึ่ง ได้แล้ว ที่เหลือ อี สอง อี สาม อี สี่ ให้นักเรียนทำมาต่อเนื่องจากคุณครูนะคะ ส่วนตารางนี้ ตารางนี้นะคะ เขียนได้งามๆนะคะ จากหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลูก นี่ หน้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด โอเค สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาด้วยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ